ด็จพระนารายณ์
ขออนุญาตกราบสวัสดีไปยังท่าน
ใครจะได้รับรางวัลอะไรกลับไปกันบ้างต้องบอกว่าเห็นครับ จะเป็นท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ชุด A นะครับ ส่วนชุด B จะเป็นพี่น้องภาคเอกชน
จะมีในส่วนของการส่งเสริมผ้าไทยอย่างที่ได้บอกไว้แล้ว
ครับ
และหลวงพี
ท่านแม่ ครับ
สำหรับการจัดงานกิจกรรมการเดินแบบผ้าไทย
ยิ่งนะครับที่ได้มาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการรักภูษาศิลป์ถิ่นทุกๆโอกาสนะครับ ซึ่งก็เป็นการส่งเสริมให้ ช่างผ้าทอก็ดีติดฐานรากแล้วก็เกิดแรงขับเคลื่อนในชุมชนทำให้
คือความสุขที่ได้เลือกใช้ศิลปะหัตถกรรมไทย
67 กับการจัดกิจกรรมเดินผ้าไทยตามโครงการอำเภอบ้านหมี่ เป็นผ้าทอมือย้อมสีธรรมชาติจากเปลือกต้นประดู่ ให้สีออกน้ำตาลอ่อนๆนะคะ โดยด้านยืนใช้ด้ายสีขาว ในส่วนของผ้าลายเป็นลายดอกรักราชกัญญาถือได้ว่าเป็นหนึ่งลายผ้าพระราชทาน
ครับ
ค่ะสำหรับชุดของท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วนั้นถือว่าเป็นเสื้อผ้าย้อมแปลงสีธรรมชาติจากใบมะม่วงนะคะเป็นภูมิปัญญาโดยกลุ่มแม่บ้านศูนย์อนุรักษ์ราเวียงบ้านป่าตาลอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีโดดเด่นเพราะว่ามีหนึ่งเดียวในโลกโจงกระเบนผ้าทอมัดหมี่ลายดอกพิกุลซึ่งเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดลพบุรีด้วย
ครับและคุณพักจิราแป้นแก้วครับมาในชุดสูทลำลอง
ของ
ท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้วคุณพักจิราแป้นแก้วท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนะครับและท่านรองประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดลพบุรี
ขอบพระคุณนะคะนายของท่านพชจังหวัดนะคะต้องบอกว่าเป็นผ้าที่นำผ้าโครนนะคะมา มีแต่งแต้ม
จังหวัดลพบุรีครับมาในชุดลำลองลายมงคลไทยพวน9ชนิดจากร้านแสงจันทร์อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ
จะสังเกตเห็นได้นะคะว่าผ้าไทย
อ๋อ
เราอาจจะเคยคุ้นเสียงกับการโฆษณาหรือว่าการอ่านบรรยายบทบรรยายในหลายๆบทบรรยายส่วนเลยทีเดียวค่ะ
เป็นทีมที่น่ารักมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
นอกจากนายแบบนางแบบกิจ
เหมือนกับผู้ที่ คร่ำวอดต่อการ โชว์สัดส่วนโชว์ลวดลาย
ครับ นำมาโดยท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีครับท่านพัฒนาการจังหวัดลพบุรี
ค่ะ
จากสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดลพบุรีครับ
ส่วนตำบลโคกลำพาน
แนวคิดในการออกแบบครับเพื่อสร้างคุณค่า ซึ่งวันนี้ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนี้มีการพกป้ายไฟมาจากอำเภอพัฒนานิคมด้วยนะครับ น่ารักมากๆเลย และใน อำเภอถัดไปนะครับผ้าที่อยู่คู่กับคนไทยในทุกยุคทุกสมัย และใช้งานได้หลากหลายนำมาตัดเย็บให้ทันสมัยเป็นเสื้อ มีฮู้ดใส่คู่กับกางเกงขาสั้น ปักตัวอักษรภาษาอังกฤษคำว่าหนองม่วงลงบนชุดอย่างมีสไตล์ครับ ชุดรักบ้านควรออกแบบโดยคุณวนิดารักพรมจากอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับ โดยชุดนี้นะครับเป็นผ้าทอมือมัดหมี่ซึ่งเกิดจากการมัดลายย้อมสี และทอจากนางแบบวัย 14 ปี ดีใจแทนทั้งคนออกแบบแล้วก็นางแบบนะครับ ที่ได้มาสวมใส่ชุดแล้วก็ได้โชว์ให้กับสายตาของวันนี้ขอกราบขอบพระคุณท่านสุวจีสิริปัญโย